สวัสดีครับพี่ๆสมาชิกวันนี้ ผมจะมาแนะนำเหรียญเกจิบุรีรัมย์อีกหนึ่งเหรียญนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็คือหนึ่งเหรียญเหรียญนี้นะครับเหรียญ หลวงพ่อพระครูฤทธิ์หรือหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโตนะครับ ทีนี้เหรียญนี้จะออกสร้างที่ วัดกระนังนะฮะนี่ไม่ใช่บ้านกระนังนะฮะนี่นะฮะตามเหรียญเลยฮะนี่ วัดอินบุรพานะฮะ วัดอินบุรพาบ้านกระนัง ตำบลบ้านปรืออำเภอกระสังนะฮะจังหวัดบุรีรัมย์ ที่ผมชอบเหรียญนี้ครับชอบเหรียญชอบนี่ฮะนี่ ยันยุ่งหรือว่ายันอะไรผมเรียกยันยุ่งนะฮะแต่พี่ๆเรียกอะไรผมไม่ทราบนะนี่ยันยุ่งโอ้ยัน โอ้โหยันโหดมากครับยันหลวงปู่ฤทธิ์นี่ผมชอบ เหรียญนี้ที่ผมเช่าหาผมมาผมชอบเหรียญผมชอบยันครับเอกลักษณ์ของยัน มาเรามาดูเหรียญนี้เลยครับนี่เหรียญนี้พิเศษนะครับพี่เหรียญนี้พิเศษที่ถักเดิมนะครับ ตะกรุดเป็นตะกรุดเงินนะครับอาจจะเป็นรอยจานรอยยันหลวงปู่เนี่ยฮะ ที่ผมส่องดูแล้วจะเป็นตะกรุดเงินนะฮะตะกรุด เหรียญนี้ rare item นะฮะเหรียญนี้ นี่ไม่เห็นนี่ตะกรุดเงินนะข้างใน เป็นตะกรุดเงิน ถักเดิมจากวัดนะฮะถักเดิม นี่ครับถักเดิมเลยนี่ครับรอยถัก นี่ฮะรอยถัก ถักเดิม นี่ฮะ โอ้ไม่ค่อยชัดนี่ถักเดิมนะฮะจากวัดเลยครับนี่ พิเศษครับ rare item ครับส่วนมากจะเจอแต่เหรียญเปลือยเปล่านะครับ หรือว่าเหรียญนี้อาจจะเป็นคนแก่เอามาถักเองก็ได้นะครับเอามาใส่ตะกรุดนี่ตะกรุดหลวงปู่นะ เขียว มันเป็นเอกลักษณ์นะฮะนี่ พิเศษ rare item ยัน เห็นไหมครับยัน นี่ฮะยัน รอยจานยันนะฮะ นี่ฮะนี่ฮะยันหลวงปู่ มาดูจุดแรกครับ ศึกษามาจากพี่ๆสมาชิกในกลุ่มของชมรมกระสังพระเครื่องเมืองบุรีรัมย์ครับนี่ จุดแรกฮะเมตตา นี่ฮะ ต้องมีเมตตาครับเมตตาคมชัดนี่รุ่นแรกครับจะมีเลขหนึ่งอยู่บน ศีรษะหลวงปู่ครับนี่เมตตาคมชัดนะครับ ถ้าเป็นของเก๊เนี่ยตามตลาดตามแผงพระที่ผมเคยเจอเนี่ยจะเป็น ตาจะเป็นสระอิเลยครับจะไม่มีค่อยมีเห็นไม่เห็นเมตตาแล้วฮะ จะไม่มีเมตตาให้เห็นเลยแทบจะไม่เห็นเลย ตาหลวงปู่จะเป็นสระอิเลยฮะนี่ อันนี้เมตตาคมชัดครับนี่ สภาพพอสวยนี่ เรามาดูขอบข้าง นี่จะเป็นตับ เหรียญรุ่นนี้ ตามที่พี่ๆสมาชิกได้ รีวิวไปแล้วนะออกปี 03 ข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยไว้นะครับผม นี่ แล้วอีกจุดหนึ่งครับนี่ กอไก่นะครับนี่ตรงกอไก่ นี่ฮะกอไก่คำว่ากระนังนี่ฮะบ้านกระนัง นี่ฮะ ถ้าเป็นเหรียญเก๊นะฮะแล้วเป็นเหรียญเก๊ ถ้าเป็นเหรียญเก๊กอไก่นะครับนี่ตรงกอไก่เนี่ย ที่ผมเห็นตามแผงนะฮะกอไก่เนี่ยจะเลื่อนไปทางขวานะฮะ นี่ฮะตรงเป็นแหลมๆไหมฮะเนี่ยตรงขอบที่เป็น ขอบใต้กอไก่เนี่ยเห็นไหม ขอบใต้กอไก่เนี่ย จะเลื่อนไปข้างหน้านะฮะจะตรงกับ หัวกอไก่เลยฮะนี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยฮะเลื่อนเข้ามาเลื่อนมานิดนึงฮะที่เป็นบล็อกเกนะนี่จะมีบล็อกเก ตรงเกตกอไก่นะฮะนี่ตรงนี้ครับตรงซุ้มขึ้นไปเนี่ยตรงสามเหลี่ยม แหลมๆขึ้นไปนะครับนี่ จะเลื่อนมาข้างหน้า เลื่อนมาข้างหน้า มาตรงหัวกอไก่เนี่ยมาเนี่ยครับตรงกอไก่เลยนี่ จะเลื่อนมานะฮะจะไม่ตรงกลางจะไม่มาตรงกลางคำว่ากอไก่เนี่ยจะเป็นบล็อกเหมือนเบอร์ นี่ตรงนี้แหลมคมสวยงามครับ ผมโคตรชอบเลยยันนี้ ยันนี้โหดมากนะยันนี้โอ้ย จะยุ่งไปไหนยันนี้โอ้ มาดูรอยเจาะนะนี่ นี่รอยเจาะเบสิกพระแท้นะเจาะปิ้นนี่ ชัดชัด ชัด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 นี่ นี่ฮะ ขออภัยครับไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โฟกัสนิดนึงโอเค นี่ฮะขอบหูห่วงจะเป็นอย่างนี้ฮะประมาณนี้ ห่วงจะเก็บพับนะครับห่วงจะพับอย่างนี้เลยนะฮะห่วง นี่ห่วงจะม้วนพับไปเลยฮะนี่ถ้าเป็นตัวถักนะฮะ ส่วนมากจะเจอแต่เหรียญเปลือยเปล่านะฮะส่วนมาก นี่ขอบตัดครับนี่ นี่ขอบตัดนี่ฮะ บริเวณบ่าหลวงปู่บนศีรษะนี่นี่ฮะเนี่ยขอบตัด มันเป็นประมาณตัดฉีกนะ นี่ฮะ นี่คือขอบตัดนะนี่ ไม่ค่อยชัดนี่ขอบตัดครับของหลวงปู่นี่ นี่ฮะ ยันข้างหน้าสวยงามแล้วครับจะเจอยันข้างหลังเข้าไปสวยงามกว่าครับ นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหสวยคมฮะคมตึงแน่นเปี้ย นี่ฮะ ข้างหลังเป็นสีรุ้งเป็นผิวสีรุ้งให้เห็นนะจะมีทองแดงรมดำแล้วก็ทองแดงกับจะมีทองแดงทองดำแล้วทองแดงรมดำแล้วก็ทองแดงผิวไฟนะฮะที่ผมเคยเห็นที่ผมเคยเห็นมาในกลุ่มของพี่ๆนะฮะ สมาชิกนี่เดี๋ยวนี้เช่ามานานแล้วฮะแต่ผมยังแปลกใจเลยทำไมเหรียญหลวงปู่ราคายังไม่ พูดถึงราคานะฮะพูดถึงราคา ทำไมน่าเหรียญดีปีลึกพระดีพระหลวงปู่พระเก่งนะฮะทำไม ราคายังอยู่ หลักพันต้นๆนะยังไม่เช่าหากันไม่แรงมากนะพระดีนะมีหน้าเก็บนะฮะ ท่านใดเก็บได้ให้เก็บเลยฮะแนะนำ นี่ จะมีรุ่นสองรุ่นสองรุ่นสามค่อยว่ากันนะนี่ ตัวตัดตรงนี้เนี่ย โอ้โห นี่ฮะตัวตัด ไม่โฟกัสเลย แป๊บหนึ่งฮะนี่ฮะ ส่องให้ดูขอบนะฮะขอบเหรียญนี่โอ้โห ตัวตัดโคตรมันเลย พระแท้ส่องยังไงก็มันนะครับส่องยังไงก็สนุก เนื้อหาของเหรียญผิวตึง นี่จะเป็นบั้งบึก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 เนี่ยฮะบั้ง เป็นบั้งเป็นแท่งเป็นแท่งเป็นบั้งเลยครับนี่ เนี่ยบริเวณ คำว่าหลวงเนี่ยคำว่าหลวงพ่อเนี่ยนะฮะเนี่ย ปักเอียงมานี่ฮะสีแสงเลยเลยฮะสีปักบั้งบั้งบั้งเลยนะฮะนี่ เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นขีดครับตัวตัดพระนี่ตัวตัดพระแท้นี่ จำไปใช้ได้หลายเหรียญครับจำไปใช้หลายเกจิได้หลายเกจิเลยครับนี่ ตัวตัดลักษณะแบบนี้ครับนี่ ผมเลยโคตรชอบเลยครับเหรียญนี้ซื้อด้วยความชอบครับ สมัยนั้นยังไม่ราคายังไม่แรงมากพันต้นๆนี่ดูความคมชัดครับ จำเลยนะฮะจำได้เลยครับเม็ดตานี่นะฮะ นี่ครับบล็อกแท้นะเม็ดตาจะมีเม็ดตาคมๆนะฮะนี่ฮะ เม็ดตาของปู่ฮะนี่ฮะคมบ้องนะฮะคมคมนะครับผม นี่เม็ดตานะฮะ นี่ฮะ ถ้าของเก๊เนี่ยตาขวาลงขวาตาขอไปครับตาซ้ายหลวงปู่เนี่ย แทบจะเป็นสระอิเลยนะฮะจะไม่แทบจะไม่เห็นเม็ดตานะฮะ จะเป็นสระอิไปเลยฮะนี่ ตรงเห็นไหมครับตาหลวงปู่นี่จะไม่มีเห็นเม็ดแทบจะไม่เห็นเม็ดเห็นอยู่ครับแต่เห็น ที่ผมดูในสนามนะมันแทบจะไม่ เห็นเม็ดตาเลยฮะ จะเป็นสระอิเลยฮะเหรียญหลวงปู่ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อพระครูฤทธิ์นี่ ยันข้างหน้านี่สวยงามแล้วฮะนี่เจอเข้าไปยังข้างหลังครับโอ้โห พี่ๆสมาชิกเรียกยันอะไรผมไม่ทราบนะแต่ผมชอบนะยันนี่ ชอบและถูกใจมากครับยันนี้นี่ผมซื้อด้วยความนี้ นี่ครับลายกระหนกลายกระดกขอบเหรียญคมๆเป็นสันตั้งๆนี่ฮะนี่ฮะ คมนะฮะนี่ ออกปีพ.ศ. 03พระดีปีลึกนะครับแมลงดาใหญ่นะครับเหรียญนี้ชื่อเหรียญแมลงดาใหญ่ รุ่นแรกนะฮะเหรียญหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโตนะฮะ ข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยครับนี่ฮะ มัน เหรียญมันพระเจ้าค่ะส่องสนุกมากครับเหรียญนี้ นี่ผมชอบเลยไอเทมเนี่ยครับนี่ฮะดูตะกรุดเงินเนี่ย นี่ฮะนี่มีรอยจาน ยันเนี่ย ตะกรุดเงินนะครับเนี่ยตะกรุดเงิน ผมขี้ดูบางส่วนแล้วครับไม่ได้ขี้ดูผม แกะดูแงะแคะแกะดูเป็นบางส่วนแล้วนะนี่นะ จะเป็นตะกรุดเงินนะฮะนี่ ดูไม่ผิดพลาดประการใดขออภัยนะถ้าไม่ใช่ตะกรุดเงินหรือจะเป็นตะกรุดทองแดงก็ ต้องขออภัยด้วยฮะข้อมูล แต่ส่วนตัวผม ส่วนตัวนะฮะนี่ เป็นคราบดำไข่ดำเนี่ยถ้าอยู่ขึ้นอยู่กับตะกรุดสมมติจะเป็นตะกรุดเงินหรือเปล่านะครับนี่จะไข่เขียวนะ ไข่เขียวไข่ดำเนี่ยนะเนี่ย ส่วนมากจะขึ้นอยู่กับตะกรุดเงินหรือว่าตะกรุด นี่ หรือจะเป็นตะกรุดวิเนียมก็ไม่แน่ใจนะนี่นะ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นตะกรุดเงินนะฮะ ไม่กล้าคีดูฮะไปส่องดูความสวย นี่อายุยัน สองมันพระเจ้าค่ะนี่ ราคายังไม่แรงมากนะครับราคายังไม่แรงมาก เจอตามแผงเช่าหาได้เลยฮะแต่เช่าหาต้องระมัดระวังนะฮะ นี่ฮะจำเมตตาจำสองที่ครับส่วนผมจำสองที่นะ เมตตานะฮะเมตตากลมๆบ้องบ้องคมๆแล้วกลมๆเลยครับนี่หน้าขนาดนี้หน้าหลวงปู่ประมาณนี้ครับ นี่ฮะเมตตา คมๆแล้วนี่ อ๋อนี่นอนโอเค เมตตานะฮะคมๆฮะ ขออภัยครับเบอร์ไปเลย กล้องไม่โฟกัสโอเค นี่ฮะนี่ เมตตานะจะเห็นเมตตานะ โอ้นี่ฮะเมตตานี่คมๆอ่ะนี่ ถ้าเป็นของเก๋เนี่ยเมตตาแทบจะไม่เห็นแต่แล้วจะเป็นสระอิเลยนะฮะตาหลวงปู่จะเป็นสระอิเลย จำไว้เลยครับเป็นสระอิเลยไปเลย จะติดกันเลยแบบไม่มี เมตตาเลยนะฮะกอไก่นะ นี่คำว่ากอไก่เนี่ยกระนังนะฮะคำว่าบ้านกระนัง กอไก่อ่ะกอไก่จะเลื่อนมาอยู่ตรงยอดเนี่ยฮะยอดแหลมๆขึ้นไปยอด นี่ฮะยอดหลังคาซุ้มขึ้นไปเนี่ยเห็นไหม กอไก่เนี่ยคำว่าแท่งตรงแท่งกอไก่ตรงนี้นะเนี่ย แท่งกอไก่ตรงนี้นะครับจะถอยหลังไปนะเลื่อนไปทางขวานะนี่ จะตรงกับ ตัวหนังสือกอไก่ตัวแรกนะครับตรงฐานกอไก่เนี่ย จะตรงกันนะฮะบล็อกเกนะพูดถึงบล็อกเกนะฮะนี่ นี่ สังเกตข้างๆครับสวยผิวตึง ปี 2503 พระดีปีลึกน่าใช้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่สมาชิกที่รับชมนะครับ พระดีที่น่าเก็บครับหลวงปู่ฤทธิ์.รตนโชโตครับปี 2513 รุ่นแรกนะครับนี่ สำหรับเรื่องนี้วันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับถ้าชอบคลิปนี้ วันหลังมีเหรียญใหม่เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกหนึ่งครับเป็นเกจิจังหวัดบุรีรัมย์ตามความรู้ที่ผมพอมีเล็กน้อยๆนะครับ แนะนำสำหรับพี่ๆสมาชิกมือใหม่นะฮะนี่ โอเคครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ